สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมของอำเภอเรานะครับณขณะนี้นะครับก็ได้ สร้างความเสียหายให้กับอำเภอของพวกเรานะครับเป็นกินพื้นที่ประมาณ หกตำบลนะครับเจ็ดสิบหกหมู่บ้านด้วยกันนะครับพื้นที่ทางการเกษตรได้รับความเสียหายกว่า สองหมื่น ไร่ด้วยกันนะครับแล้วก็มีน้ำท่วมบ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหายก็ประมาณร้อยกว่าหลังคาเรือนด้วยกันนะครับและนอกจากนั้นนะครับทางด้านการประมงบ่อปลาบ่อกุ้งอะไรต่างๆเนี่ยก็ได้รับความเสียหายประมาณ สองร้อยยี่สิบสอง ไร่ด้วยกันนะครับสำหรับการดำเนินการช่วยเหลือนะครับของพวกเราก็ได้มีการประสานความร่วมมือกันระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลตำบลก็ดีอบตก็ดีนะครับได้ระดมสรรพกำลังในการช่วยเหลือกันไม่ว่าจะเป็นด้านการขนย้ายสิ่งของของประชาชนขึ้นสู่ที่สูงหรือแม้แต่กระทั่งการช่วยเหลือเยียวยาการมอบเครื่องดำรงชีพการมอบถุงยังชีพอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งของพวกเราก็ได้มีการตั้งศูนย์เฉพาะกิจในการช่วยเหลือประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและนอกจากนั้นนะครับเราก็ยังได้มอบหมายให้กำนันผู้ใหญ่บ้านได้เป็นหูเป็นตาแล้วก็คอยแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่แล้วก็คอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมครับในนามของนายอำเภอแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ส่วนราชการต่างๆนะครับก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอกมลาไสยทุกท่านนะครับขอให้มีกำลังใจสู้นะครับ นายก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งก็ต้องผ่านไปด้วยดีนะครับเพราะว่าพวกเราจะไม่ทิ้งกันคนกมลาไสยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนายอำเภอก็ไม่ทิ้งประชาชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ไม่ทิ้งประชาชนภาคส่วนราชการต่างๆก็ไม่ทิ้งประชาชนนะครับดังนั้นขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับได้เชื่อมั่นได้ว่าคนกมลาไสยจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับผมขอบคุณครับอ้าวคนกมลาไสย สู้